โอเค สองคนโอเค
พี่พี่เบียร์น่ารักยัง
ขอบคุณค่ะพี่เบียร์สวัสดีค่ะ <laughs> มาแล้วมาแล้วขอบคุณค่ะ
เอ้าไป พี่เบียร์
ขอบคุณค่ะพี่เบียร์
ไม่ทักหนูเลยนะไม่ทักหนูเลย ซึ้งเลย
ทะลุห้องมาขอบคุณค่ะพี่เบียร์
อุ้ยพี่น่ารักขอบคุณค่ะ
ทะลุห้องมาทะลุห้องมา
พี่โน้ตอุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เบียร์
นี่ไง
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นพี่ต้นอันนี้เป็นพี่ต้นไม่ใช่พี่เบียร์เป็นแอดมินใช่ไหม
อ๋อ โอ้ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ฟังกินข้าวยัง กินข้าว
คะ
กินข้าว
กินแล้วค่ะกินแล้วกินแล้วกินแล้ว
พี่เบียร์น่ารัก น่ารัก
อันนี้แอดมินหรือเปล่า วันนั้นพี่เบียร์บอกว่า เขามีแอดมินแบบว่าแอดมินมาเล่นแทนอะไรอย่างงี้วันนี้เลยไม่มั่นใจว่าถูกคนหรือเปล่า
พี่ฟังเชื่อเหรออืม
เขาบอกมาอย่างนั้นเราก็ต้องเชื่อ <laughs> อ๋อเพราะว่าพี่ต้นลาออกแล้วอ๋อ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  จริงด้วย
ต้องรู้หมดแล้ว
ลืมไปว่าพี่ต้นลาออกไปแล้วเอ้ยไม่ใช่เออใช่ใช่ใช่พี่ต้นลาออก ตอนนี้พี่ต้นไม่สามารถมาเล่น ติ๊กต็อก ได้แล้ว สวัสดีค่ะพี่ฟู
พี่พี่เบียร์ไปหาพี่ฟางบ่อยหรือว่า
อ่าเพิ่งเจอกันครั้งนี้ครั้งที่สองเองค่ะ
แล้ว เอ็ม วี พี หนึ่งของพี่ฟางคือใคร พี่เบียร์บอกว่าพี่ไม่เคยยิงห้องไหนนอกจาก
อ๋อใช่เพราะว่าแอดมินแอดมินพี่เบียร์มาแต่ว่าพี่เบียร์ไม่ได้มาไง ครั้งที่แล้วเป็นเป็นแอดมินเป็นแอดมินเป็นแอดมิน
อันนี้ตัวจริง
อันนี้ตัวจริง
ส่ง
อันนี้เพิ่งเจอกันครั้งแรก
ส่งจน contact หลุดมาแล้วอ่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ พี่บอส
หาที่ไหน
ตอนแรกตอนแรกนึกว่าเจอฟางตอนวันเกิดครั้งแรกที่ live เจอวันแรกที่ live ก็คือวันเกิด
อ๋อตอนนั้นเราเจอกันสี่ช่องไหมคะ
อ่ะครั้งแรกอยู่ค่ะตอนเป็น
สวัสดีค่ะพี่พาส อ๋อ เริ่มมีการสลับห้องกันแล้วตอนนี้ <laughs> คนห้องนี้ไปห้องโน้นห้องโน้นห้องนี้ ขอบคุณค่ะ ปกติปกติ live นานไหมคะหนึ่งวัน
เคยเราสิบเอ็ดชั่วโมงแบบสิบชั่วโมงขึ้นมาก
สิบชั่วโมง
ใช่ ตลอดหนึ่งเดือนนะคือ
สิบชั่วโมง ทุกวันทุกวันสิบชั่วโมง
ใช่ส่วนใหญ่อะเป็นสิบปกติ live กี่โมงบ้าง
ส่วนใหญ่จะ live แค่ตอนกลางคืนค่ะสักประมาณสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สักประมาณสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลงประมาณสักเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งเพราะว่าฟางยังเรียนอยู่วันถัดไปฟางก็ต้องไปเรียนอืม
ตอนนี้อยู่จีนใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้อยู่ที่จีนค่ะ
แล้วเรากลับมาอีกที
น่าจะตอนเรียนจบเลยค่ะสักประมาณมิถุนากรกฎาประมาณนี้ค่ะ
อุ๊ยใกล้แล้วนี่
อืม ใช่ใช่ใกล้เรียนจบแล้วค่ะ ว้า谢谢全大瑞เดี๋ยวกลับเดี๋ยวเรากลับไปที่ไทยเรานอนสิบสี่ชั่วโมง เจ้าเจ้าชนะรุยขอบคุณค่ะพี่เพียขอบคุณค่ะพี่อ้อนขอบคุณค่ะพี่โอม
โยที่ซีพี่ว่า
ขอบคุณค่ะพี่อำนาจขอบคุณค่ะ
ไม่คือที่มาหาพี่เอ้ยหาฟางเพราะว่าพี่เบียร์บอกว่าให้หาคนน่ารักมาให้ดู
อ๋อ ขอบคุณที่นึกถึงกัน
หนูก็เลยกดเลย
<laughs> ขอบคุณที่นึกถึงกันค่ะคนน่ารักแล้วปกติเริ่ม live ตอนกี่โมงอะคะ live สิบชั่วโมงแบบเนี้ย
อ่าเริ่มตอนบ่ายบ่ายแล้วก็พักแป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้นใหม่อีกรอบ มันเหมือนสองรอบ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อสองรอบคือไม่ได้แบบนั่ง
ใช่ ไม่แต่ว่าแต่ว่ามีช่วงหนึ่งอะลากตั้งแต่บ่ายไปค่ำ
โอ้ my god
เคยเคยเคยประมาณสองสามครั้งเหมือนเหมือนจะ
อะ
เหมือนเหมือนจะตุย
แล้วทำไม live นานขนาดนั้นมันแบบถ้า live แบบสิบชั่วโมงติดต่อกันมันมันน่าจะไม่โอเคนะแต่ถ้าแบ่งซะตอน
มัน มันเหงา อ่ะ มันเหงา
อ๋อเหงา
มันไม่มีอะไร
ที่ไทยออกจากบ้านไม่ได้ด้วยสิเพราะว่าอากาศร้อน ใช่เจออากาศแบบนี้อยู่ที่ไทยดีอยู่ที่บ้านดีกว่า
พี่นิก พี่นิกกี้รู้จักฟางด้วยเหรอคะ พี่นิกกี้เคยมาอะไรด้วยเหรอคะ
อ๋อเคย pk ด้วยกันค่ะเคยเคย
อ๋อ
pk ด้วยกันใช่ สิบชั่วโมงอะพี่เช้าตอนนั้นเรานอนอยู่สิบชั่วโมง
ขอบคุณค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณค่ะพี่บอยขอบคุณค่ะเดี๋ยวไว้เล่นด้วยกันขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณค่ะ